จะขายของออนไลน์โดยที่ไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยทำอย่างไรนะคะ วันนี้ครูดวงใจมีเทคนิคมาแนะนำทุกคนเลยก็คือ 1 เลยคือคุณต้องสร้างความสัมพันธ์ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากจะลงเงิน คุณไม่อยากจะลงทุน คุณไม่อยากจะยิง ad โฆษณา สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณจะต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่น คือไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับแม่ค้าขายของออนไลน์ ไปหาตามดูในกลุ่ม ไปกดไลค์ไปกดหัวใจไปกดเม้นสร้างความสัมพันธ์ เพื่อนใน Facebook หลายคนเราอาจจะไม่รู้จัก แต่เขารู้จักเราผ่าน Facebook ผ่านการเราไปเม้นเราไปให้กำลังใจเขาถูกต้องไหมคะเนี่ยคือการสร้างความสัมพันธ์นะคะทำแบบนี้ทำต่อเนื่องนะคะ วันหนึ่งสัก 20-30 คนให้คุณทำต่อเนื่องทำแบบนี้ไปกดไลค์ไปกดเม้นสร้างความสัมพันธ์ ความเป็นเพื่อนแต่จิตของคุณคือต้องบริสุทธิ์จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าฉันไปสร้างความสัมพันธ์เพื่อสักวันคุณจะต้องมาซื้อกับเรานะคะ ถ้าคุณไปแบบเนี้ย คุณจะทำได้ไม่นานนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่อะทำไมยังไม่มาซื้อสักที คุณจะท้อง่าย คุณจะถอยเร็ว เพราะฉะนั้นให้คุณไปแบบเฮ้ยฉันหวังดี ฉันไปให้ love คือบางคนโพสต์แล้วไม่มีคนกดไลค์คนกด love เลย แต่เราไปให้ love เราไปให้ไลค์เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะอย่างน้อยมีคนเห็นโพสต์ของฉันเห็นปะนี่คือคุณให้เขาแล้วนะเพราะฉะนั้นลองทำดูนะถ้าวันนี้ไม่อยากจะยิง ad โฆษณา แต่อยากจะขายของออนไลน์บนโลกออนไลน์ได้ลองทำดูค่ะ